ดวงใจสุดแสบตอนที่27ดรแสงชัยไม่มีแม้แต่โอกาสที่จะได้เข้าใกล้อันวา เพราะไทโอ อยู่กับฟาเดียและอันวาตลอด แม้จะวางแผนมาเป็นอย่างดีแล้ว แต่ถ้าฟาเดียไม่ให้ความร่วมมือมันก็ไม่มีประโยชน์ ต่อให้จะบอกว่าพยายามแล้ว แต่พยายามไม่มากพอ เพราะเขาไม่ค่อยเชื่อใจฟาเดีย ผมรับปากว่าด็อกเตอร์จะได้เจอกับอันวาแน่นอน ไม่ต้องรับปากฉัน ไม่ต้องแล้วล่ะ เดี๋ยวฉันจะหาทางเอง เอานี่ไป นี่คือภารกิจใหม่ แผ่นกระดาษสีน้ำตาลที่อยู่ตรงหน้า มันเป็นแผนที่ของศูนย์วิจัย และ mark จุดตำแหน่ง ที่คาดว่าจะเป็นตำแหน่งที่ซ่อนทอง ดร.แสงชัยจะให้ฟาเดียไปสำรวจ ฟาเดียตอบตกลงในทันที ดร.แสงชัยก็ยังไม่แน่ใจ โอกาสดีๆแบบนี้จะไม่คว้าไว้ได้ยังไง ทองพวกนั้น จะไม่มีทาง อยู่ในมือด็อกเตอร์แน่ ฉันต้องไว้ใจนายนะฟาเดีย ครับด็อกเตอร์ ฟาเดียเก็บแผนที่ก่อนที่จะเดินออกมา เจอเข้ากับอาจารย์เบียร์พอดี อาจารย์เบียร์ขอแผนที่จากฟาเดีย แม้ไม่รู้ว่าเขารู้ได้ยังไง แต่ฟาเดียก็ยอมมอบแผนที่ให้อย่างโดยดี รู้ใช่ไหมว่านี่เป็นแผนที่อะไร รู้ครับอาจารย์ อย่ามายุ่งกับเรื่องนี้ดีกว่า ฉันเตือนด้วยความหวังดี คงไม่ได้แล้วล่ะครับ นั่นสินะ ดูเหมือนว่าเราจะรู้มากด้วย งั้นก็ระวังตัวให้ดีกันแล้วกัน พอพูดจบ อาจารย์เบียร์ก็ขับรถเข้าเมือง เขานัดหมอยูเอาไว้ นัดตอนเช้า แต่กว่าจะไปถึงก็คงบ่าย ฟาเดียถึงกับเครียด ทีนี้เขาจะทำยังไง แผนที่ก็ไม่มีแล้ว ในขณะที่กำลังคิด ก็เห็นฮาน ฟาเดียดีใจมากที่ฮานกลับมา ไม่คิดว่า เนติจะยอมปล่อยฮาน ฮานเองก็ดีใจ ที่ได้กลับมา ในขณะที่มองหน้าฮาน ฟาเดียก็นึกออกว่าควรทำยังไงกับแผนที่ เมื่อตอนนี้ไม่มีแล้ว ก็แค่ทำขึ้นมาใหม่ ฮานถึงกับสงสัย เมื่อฟาเดียบอกให้เขาเอากระดาษสีน้ำตาลมาเพื่อวาดอะไรสักอย่าง ฮานก็มองอย่างงงๆ แต่ก็เดาได้ไม่ยากว่าเป็นแผนที่ของศูนย์วิจัย ฟาเดียวาดคร่าวๆเท่าที่จำได้ ถ้าหานมองออก ด็อกเตอร์แสงชัยก็คงไม่สงสัย ว่าไปทำไมเหรอ หาตำแหน่งที่ซ่อนทอง ตำแหน่งที่ซ่อนทอง ใช่ ดีเลย ฉันจะช่วยนาย แต่นายต้องแบ่งทองให้กับฉันนะ ได้สิ ถ้าฉันได้ทองเมื่อไหร่ ฉันจะหนีไปไกลๆ ไปให้ไกลจากคนใจร้ายอย่างเนติ นี่เขาทำอะไรนาย อย่าพูดเลย เขามองเห็นฉันเหมือนทาสคนนึง ฉันไม่อยากอยู่กับเขาแล้ว แน่ใจนะ จะไม่มาเปลี่ยนใจทีหลังแน่นะ ไม่หรอก ว่าแต่ฟาเดียเธอ พอถึงตอนนั้นเราต้องแยกกัน ถ้าฟาเดียยังอยู่กับไทโอ ฉันคงติดต่อกับฟาเดียไม่ได้ ใครว่าฉันจะอยู่กับไทโอ อ้าว แล้วที่ช่วยเขาหาทองล่ะ ที่ฉันช่วยเขาหาทอง ก็เพราะเขาเอาทองนั่นไปช่วยชาวบ้าน ไปช่วยประชาชน ฉันก็เลยช่วย ดีจัง เราสองคนจะได้ไปอยู่ด้วยกัน มันไม่มีทางที่จะเป็นไปได้ อมรินทร์บังเอิญผ่านมาได้ยินพอดี คนอย่างไทโอกับเนติ คงไม่ยอมปล่อยฮันกับฟาเดียไปง่ายๆ หลังจากสองคนนั้นไป อมรินทร์ก็เดินเข้ามาหาหมอโอโซนในห้องแลบ โอโซนเหลือบมอง ฉันมาช้าไปหน่อย ฉันไม่ได้ว่านายสักหน่อย ไม่ต้องมาก็ได้ ไม่มาไม่ได้หรอก เดี๋ยวหมอก็เหงาแย่ ฉันไม่เหงา เมื่อกี้เห็นฟาเดียคุยกับฮาน ทำไม สองคนนั่นคุยกันแล้วมันแปลกตรงไหน แต่เอ๊ะ ฮานถูกจับตัวไปไม่ใช่เหรอ เนติยอมปล่อยตัวมาแล้ว ที่แท้เนตินี่เองที่จับตัวฮานไป แล้วทำไมน้องฉันกับฮานมีปัญหาอะไร ก็มีปัญหากับไทโอกับเนตินะสิ ปัญหาอะไร ก็เหมือนกับหมอและกับฉันตอนนี้ไง นายจะบ้าเหรอ ฉันไม่ได้ชอบนายซะหน่อย อ่ะนี่หมอพูดเองนะ ว่าชอบผม ฉันไม่ได้บอกว่าชอบนาย แล้วทำไมหมอถึงเข้าใจอย่างนั้น ฉันก็พูดไปอย่างนั้นล่ะ อย่างนั้นเองเหรอ เน่ นายยังไม่ได้บอกฉันเลย ว่ามันมีปัญหายังไงอ่ะ ก็คิดจะหนีไง สองพี่น้องไทโอและเนติ ไม่ยอมแน่ มองก็รู้ว่า ไทโอชอบฟาเดีย เนติก็ชอบฮาน คนไม่ชอบก็คือไม่ชอบจะมาบังคับได้ยังไง ไทโอมีอิทธิพลนะ ไม่ใช่สิ สองพี่น้องนี้มีอิทธิพล ถึงจะมีอิทธิพลแต่ก็ไม่มีสิทธิ์บังคับคนอื่น พูดอย่างนั้นก็ไม่ถูกนะหมอ ทุกวันนี้ คนมีอิทธิพล ก็ดูเหมือนจะมีสิทธิทุกอย่าง ใช่ อย่างนายเป็นต้น อ้าว ไงมาลงที่ฉันล่ะ นี่ พูดดีๆนะหมอ ฉันจะพูดอย่างนี้ล่ะ หมอโอโซนพูดแล้วก็สะบัดหน้าหนี อมรินทร์ถึงกับถอนหายใจ มีสักครั้งหนึ่งไหมที่เขาจะเถียงหมอโอโซนชนะ มีสักครั้งหนึ่งไหมที่เขาจะเถียงหมอโอโซนชนะ ทางอันวา ที่เพิ่งย้ายเข้ามาอยู่ในบ้านของหมอยู โดยมีเมษาเป็นผู้มาส่ง แล้วตอนนี้หมอยู กำลังพาอันวามาทานข้าวข้างนอก นอกจากจะพาอันวามาทานอาหารอร่อยๆแล้ว ยังได้หลบหน้าอาจารย์เบียร์ด้วย เพราะวันนี้เขาตั้งใจจะหยุด อร่อยไหมอันวา อร่อยมากครับ แต่ว่าอันวารู้สึกปวดท้อง อยู่ดีๆก็รู้สึกปวดท้อง อยู่ดีๆก็ปวดท้อง ไหนมาให้หมอดูสิ อันวาแค่ปวดท้องอึอย่างเดียวอ่ะ อ๋อ คงไม่ได้ท้องเสีย อันวา เขินนะ เดี๋ยวหมอจะพาไปนะ ครับ หลังจากที่หมออยู่ พาอันวาเข้าห้องน้ำ หลังจากเสร็จธุระส่วนตัวของอันวา หมอยูก็จะเข้าห้องน้ำบ้าง โดยให้อันวาไปรอที่หน้าห้องน้ำก่อน แต่พออันวาออกมา ก็เจอกับฟาโล ฟาโล ดึงแขนของอันวา ไปด้วยกัน ไปไหน ไปดูดาวสวยๆแต่พี่หมอจะว่า ไปไม่นานหรอก ฟาโลหลอกล่ออันวาจนมาถึงร้านจิวเวลรี่ อันวามองฟาโลอย่างงงๆ ฟาโลบอกจุดประสงค์ของตัวเอง ว่าอยากให้ดวงดาวกับอันวา อันวางงๆ อยากได้ไหม ดวงดาวของฉัน อยากได้ แต่ว่าจะดีเหรอ แต่มันอยู่ไหนล่ะ ไม่เห็นมีเลย ฟาโลหันไปทางพนักงาน พนักงาน ยื่นต่างหูเพชรให้กับฟาโล ฟาโลหยิบ แล้วก็ยื่นให้กับอันวา นี่ไง ดวงดาวของอันวา โห เนี่ยเหรอดวงดาว ชอบไหม ชอบ มันเป็นต่างหูรูปดาว เล็กมาก แต่ถ้าอันวาได้มันไป ก็ต้องเจ็บตัวนิดหน่อย แล้วอันวาก็ต้องห้ามถอด อันวาพยักหน้า ไม่รู้ว่า ต่างหูคืออะไร และการเจาะหูเพื่อสวมใส่คืออะไร มารู้อีกที ก็ตอนที่ถูกเจาะและใส่ไปแล้ว มีน้ำตาซึมๆ ฟาโลมองแล้วก็อมยิ้ม เจ็บมากเหรอ เจ็บ ขอโทษนะที่ทำให้เจ็บ ไม่เป็นไรหรอก อันวาชอบ อันวาต้องไปแล้ว เดี๋ยวพี่หมอจะเป็นห่วง งั้นเดี๋ยวฉันจะพาไปส่ง ฟาโลจับมือของอันวาเพื่อจะพาไปส่งที่เดิม แต่ยังไม่ทันได้ไปถึง หมอยูก็เดินหน้าตาตื่นมาพอดี แต่ก่อนที่หมอยูจะเดินมาถึงตัวอันวา ฟาโลก็แยกตัวออกไปก่อน หมอยูที่ตกใจมาก ที่ออกมาจากห้องน้ำแล้วไม่เจออันวา อันวาอยู่นี่เอง พี่ตกใจหมด ขอโทษครับพี่หมอ ไม่เป็นไร ทำไมเรามาอยู่ตรงนี้ อันวามากับเพื่อน เพื่อนที่ไหน หมอยูมองซ้ายมองขวาแล้วก็ไม่เห็นใคร แต่ไม่คิดว่าอันวาจะโกหก ไปแล้ว เพื่อนไปแล้วครับ ที่หลังอย่าทำแบบนี้รู้ไหม พี่หมอเป็นห่วง ครับ หมอยูพูดแล้วก็จับใบหน้าเล็กๆ อย่างเอ็นดู แล้วมาสะดุดที่ต่างหูของอันวา ก่อนหน้านี้ถ้าเขาจำไม่ผิด มันไม่มีนี่ หรือว่า เพราะตอนแรกเขาก็ไม่ได้สังเกตเห็น หรือว่ามันจะมีอยู่แล้ว พี่หมอ เรากลับไปทานอาหารกันเถอะจ้ะ ครับ หลังจากทานอาหารแล้วก็ทานไอศครีมต่อ อันวาดูเหมือนมีความสุขมาก แต่คนที่มีความสุขกว่าก็คือฟาโรห์แม้จะไม่รู้ว่าความรู้สึกนี้มันคืออะไร แค่อยากจะให้ ฟาโรห์พูดแล้วก็มองหน้าอาจารย์เบียร์ที่เจอกันโดยบังเอิญ โดยไม่รู้ว่าในความบังเอิญนั้นเป็นเพราะอาจารย์เบียร์ตามหมอยูมา ไม่แค่ตาม ยังท่านเห็นตอนที่ฟาโรห์อยู่กับเด็กคนหนึ่ง แล้วเดินแยกจากเด็กคนนั้น ตอนที่หมอยูเดินเข้ามา แม้จะแปลกใจ แต่เขาก็ไม่ควรที่จะถาม ต่อให้ฟาโรห์จะเป็นเด็กแค่8 ขวบ แต่ความสามารถ มันเกินอายุ เป็นทายาทของกลุ่มนายพลที่ทรงอิทธิพลที่สุด มากกว่า ตระกูลของไทโอ และก็ของอมรินทร์ ที่เป็นนักการเมืองแทบจะทุกรุ่น เมื่อบังเอิญเจอกันแล้ว ฟาโรห์ก็ถามเรื่อง งานวิจัย เพื่อต้องแจกแจงรายละเอียด แล้วก็ต้องเป็นความลับ อาจารย์เบียร์จึงต้องกลับไปกับฟาโรห์ ฟาโรห์แค่รับฟังเป็นความรู้ พร้อมกับเจ้าหน้าที่ที่รับผิดชอบโดยตรง เขาไม่ได้มีส่วนร่วมกับงานวิจัย หรือเข้าร่วมกับหน่วยงานรัฐใด ๆ ทั้งนั้น แม้หมอยูจะค่อนข้างเสียดาย ที่ไม่ได้เจอกับหมอยู แต่ก็ถือว่าไม่ขาดทุนที่ได้เจอกับฟาโรห์ ซึ่งมันจะเป็นผลดีต่อเขาในภายภาคหน้าอย่างแน่นอน